มาดูกันดีกว่านะครับเก้าเหตุผลเลยที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นต้องหวาดกลัวลูฟี่ในฐานะสี่จักรพรรดิสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสิ่งหนึ่งที่เรานั้นต้องยอมรับเลยแหละครับว่าลูฟี่ก่อนหน้านี้ฝั่งรัฐบาลโลกก็ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่นะครับไล่ล่ายับไม่ยับเลยแต่ปัจจุบันนี้นะครับลูฟี่นั้นได้รับการแบบว่าขนานนามนะครับว่าเป็นสี่จักรพรรดิและได้รับการเกรงกลัวนะครับจากฝั่งรัฐบาลโลกแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมาบอกเหตุผลแล้วกันว่ามันมีเหตุผลไหนบ้างนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นต้องหวาดกลัวลูฟี่นะครับในฐานะสี่จักรพรรดิและเหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและดูจบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่เหตุผลแรกลูฟี่เป็นผู้ครอบครองพลังผลปีศาจนิกะแน่นอนแหละครับว่าตอนที่ลูฟี่นั้นเนี่ยยังไม่ได้ให้พลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นมานะฮะฝั่งรัฐบาลโลกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้หวั่นเกรงนะครับในตัวของลูฟี่สักเท่าไหร่หรอกแต่เมื่อพลังผลปีศาจนิกะนี้ถูกปลุกตื่นขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนนะครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลโลกนั้นไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยเพราะพลังผลปีศาจนี้มีความเกี่ยวข้องนะครับกับคนที่เป็นจอยบอยในอดีตและอีกทั้งพลังผลปีศาจนี้เป็นพลังผลปีศาจที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นต้องการมาโดยตลอดเลยนะครับในช่วงแปดร้อยปีที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่านะครับพลังผลปีศาจนี้เนี่ยเหมือนกับมีตีนนะครับเพราะพี่แกนั้นสามารถหนีไปได้ตลอดเลยนะครับจากการที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นกำลังจะคว้าพลังผลปีศาจนี้มาได้นะครับด้วยความที่ว่าลูฟี่เป็นผู้ครอบครองพลังผลปีศาจนี้นะครับพลังผลปีศาจหนึ่งผลนะครับที่เคยสร้างความหวาดกลัวให้กับฝั่งรัฐบาลโลกจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยที่ปัจจุบันนี้นะครับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นจะเริ่มหวาดกลัวนะครับในตัวของลูฟี่แล้วมาต่อที่เหตุผลที่สองนะครับลูฟี่เป็นลูกชายนะครับของมังกี้ดีดราก้อนหัวหน้าคณะปฏิวัติและเป็นหลานชายของมังกี้ดีกราฟวีรบุรุษของกองทัพเรือซึ่งมันคงจะเป็นเรื่องดีมากกว่านะครับหากลูฟี่นั้นจะเดินตามรอยปู่ของตนเองในการเป็นทหารเรือนะครับเพราะว่าคงจะเป็นกำลังชั้นดีเลยให้กับฝั่งรัฐบาลโลกแต่ปรากฏว่าลูฟี่นั้นนะครับไม่ได้อยากจะได้สิ่งนั้นเลยพี่แกอยากจะทำอาชีพในการเป็นโจรสลัดมากกว่านะครับก็เลยผกผันในการเป็นโจรสลัดซึ่งเป็นสิ่งที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็คงไม่อยากให้เป็นหรอกนะครับด้วยความที่ว่าลูฟี่นั้นมีสายเลือดนะครับของบุคคลอันตรายมากๆของเรื่องอย่างดราก้อนนะครับและก็เป็นหลานของกราฟนะครับมันก็มีสิทธิ์มีแววที่จะเก่งใช่ไหมในอนาคตจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่มันไปรวมกับเรื่องอื่นๆของลูฟี่นะครับจึงทำให้รัฐบาลโลกนั้นก็เริ่มหวั่นเกรงแล้วแหละครับว่าลูฟี่นั้นจะสามารถพัฒนาตนเองไปได้ไกลนะครับเหมือนกับพ่อของเขาอย่างดราก้อนหรือปู่กราฟหรือเปล่าซึ่งทุกวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าสายเลือดของลูฟี่นั้นนะครับที่มีอยู่ในตัวเนี่ยมันค่อนข้างคลุกกลุ่นเลยนะครับเพราะว่าพี่แกนั้นโคตรเทพเลยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องสายเลือดนั้นนะครับเลยทำให้ลูฟี่นะครับอยู่ในระดับ top top ในเรื่องวันพีซได้จนถึงทุกวันนี้มาต่อที่เรื่องที่สามลูฟี่นั้นเป็นคนของตระกูลดีซึ่งตระกูลดีในเรื่องวันพีซนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเออเป็นคนตระกูลเดียวกันทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะแต่มันหมายถึงเจตจำนงแห่งดีนะครับซึ่งเจตจำนงแห่งดีนี้จะมีส่วนเชื่อมโยงนะครับที่ว่าคนที่เป็นเจตจำนงแห่งดีจะเป็นภัยต่อพระเจ้านะครับซึ่งพระเจ้านะครับที่หมายถึงก็คือเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งเผ่ามังกรฟ้านั้นนะครับถูกทางด้านฝั่งรัฐบาลโลกในตอนนี้ก็เลียไข่ใหญ่เลยนะครับก็ feel ว่าเทิดทูนใหญ่เลย จึงทำให้ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับที่รู้ว่าลูฟี่นั้นเป็นคนของตระกูลดี และยิ่งแข็งแกร่งด้วยในปัจจุบันนี้มันไม่แปลกเลยที่เขานั้นจะกลัวลูฟี่ในปัจจุบันไปแล้ว เพราะว่าลูฟี่นั้นก็มีสิทธิ์โค่นล้มนะครับฝั่งของมังกรฟ้าสูงเลยนะครับในฐานะคนของตระกูลดี มาต่อที่เรื่องที่สี่ลูฟี่นั้นได้ก้าวขึ้นในเป็นจักรพรรดิได้อย่างโคตรจะเร็วเลยล่ะเรียกได้ว่าพี่ลูฟี่ของเรานั้นเดบิวต์มาได้เพียงแค่สองปีเท่านั้นนะครับในฐานะโจรสลัดน้องใหม่จนในท้ายที่สุดนะครับก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีซได้ ซึ่งความร้อนแรงของลูฟี่นั้นบอกเลยแหละว่ามาเร็วมากๆเลยนะคนอื่นอายุ สี่สิบ ห้าสิบ กว่าจะเทพนะครับกว่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังพี่ฟี่ของเรานั้นยังไม่ยี่สิบเลยนะครับพี่แกนั้นสามารถก้าวขึ้นในเป็นสี่จักรพรรดิได้แล้วไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่ปัจจุบันนี้ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็พยายามจะตัดแข้งตัดขาลูฟี่มาโดยตลอดเพื่อไม่ให้ลูฟี่นั้นยิ่งใหญ่ไปมากกว่านี้นะครับแค่สิบเก้ายังโหดขนาดนี้หกสิบ ห้าสิบจะขนาดไหนนะครับพี่ฟี่ของเรามาต่อที่เรื่องที่ห้านะครับลูฟี่นั้นมีซามูไรในการหนุนหลังไว้อยู่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับหลังจากที่ลูฟี่ของเรานั้นได้ปลดแอกนะครับชาววาโนะซึ่งซามูไรพวกเนี้ยก็พร้อมจะช่วยเหลือลูฟี่โดยตลอดซึ่งซามูไรในเรื่องวันพีซนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องความแข็งแกร่งมากๆเลยความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นเล่นเอารัฐบาลโลกเนี่ยก็ยังไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับกับชาวซามูไรเลยด้วยซ้ำนะครับด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาและคิดดูแล้วกันว่าหากลูฟี่นั้นได้ซามูไรในการหนุนนะครับในการต่อสู้ในศึกต่างๆต่อไปในอนาคตนั้นฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็ต้องมีหวั่นบ้างแหละครับเพราะเขาก็รู้ดีแหละครับว่าซามูไรนั้นมีความสามารถมีความแข็งแกร่งมากเพียงใดและก็มาต่อที่เรื่องที่หกนะครับลูฟี่นั้นได้รับการสนับสนุนจากมัลโก้อดีตหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวซึ่งแน่นอนนะครับนอกจากมัลโก้แล้วยังมีอดีตนะครับลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวด้วยที่พร้อมจะสนับสนุนลูฟี่แน่นอนในอนาคตนะครับซึ่งส่วนนี้สำคัญเลยนะด้วยความที่ว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวในอดีตนั้นนับได้ว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วในเหล่าบรรดาสี่จักรพรรดิในอดีตจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรเลยถ้าหากนะครับลูกเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวในอนาคตนั้นจะมาช่วยเหลือลูฟี่และฝั่งรัฐบาลโลกนั้นอาจจะต้องมีการถอยทัพหนีเป็นเพราะความน่ากลัวนี่แหละของพวกนี้นะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็คงไม่อยากนะครับที่จะเอาตัวเข้าไปเสี่ยงในการต่อสู้นะครับคิดดูแล้วกันว่าแค่ลูฟี่ปัจจุบันนี้โหดแล้วใช่ไหมยังมีนะครับพวกหน่วยของหนวดขาวอีกมันจะโหดมากขึ้นแค่ไหนแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่เจ็ดลูฟี่นั้นอยู่ในกลุ่มยุคสมัยชั่วร้ายอันนี้ทุกคนน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วแหละครับว่าลูฟี่นั้นนะครับอยู่ใน สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวานะครับหรือว่ายุคสมัยที่ชั่วร้ายที่สุดซึ่งเป็นยุคสมัยนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็คงไม่อยากให้มีนะครับและลูฟี่นั้นดันกลายเป็นคนนะครับที่มันโดดเด่นซะเหลือเกินนะครับพอๆกับหนวดดำนะครับในฐานะนะครับ สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวาเลยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับยิ่งเป็นเพิ่มดีกรีและกันให้ทางด้านของลูฟี่นั้นนะครับมีความน่ากลัวสุดๆเลยกับฝั่งรัฐบาลโลกเพราะจากซูเปอร์โนวานะครับปัจจุบันนี้ได้ก้าวขึ้นในเป็นสี่จักรพรรดิเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาต่อที่เรื่องที่แปดนะครับลูฟี่นั้นเป็นลูกเพื่อนนะครับของเวก้าพังอันนี้เพิ่งมีการเปิดเผยมาในมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่ง พันหกสิบหก แหละครับว่าเวก้าพังนั้นเป็นเพื่อนกับดราก้อนนะครับจึงทำให้ไม่แปลกเลยนะครับที่ลูฟี่นั้นจะได้รับการสนับสนุนอย่างดิบอย่างดีเลยนะครับกับเวก้าพังและเวก้าพังเนี่ยเป็นถึงนักวิทยาศาสตร์สมองเฟื่องนะครับที่มีมันสมองล้ำหน้าไปกว่าคนอื่นหลายร้อยปีนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่เวก้าพังนั้นนะครับจะช่วยลูฟี่และลูฟี่นั้นนะครับจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในอนาคตฝั่งรัฐบาลโลกเมื่อรู้สิ่งนี้ในอนาคตยังไงก็ต้องมีหวั่นบ้างล่ะนะครับเพราะวิทยาศาสตร์ของเวก้าพังนั้นเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาและไปควบรวมนะครับกับลูฟี่หรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับคงเป็นอะไรที่มันโคตรอันตรายสุดๆเลยมาต่อที่เรื่องที่ เก้า เรื่องสุดท้ายนะครับเพราะว่าลูฟี่นั้นมีนิโคโรบินนั่นเองซึ่งนิโคโรบินนั้นเป็นตัวอันตรายสุดๆเลยของฝั่งรัฐบาลโลกนะครับเพราะว่าสามารถอ่านโพนิกิฟได้หรืออ่านเรื่องราวต่างๆนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นพยายามจะปกปิดนะครับเก็บซ่อนเอาไว้อยู่จึงทำให้นะครับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับก็ไม่อยากให้ลูฟี่นั้นนะครับมีนิโคโรบินอยู่และหากยังมีอยู่แบบนี้ล่ะก็นะครับยิ่งทำให้พวกเขานั้นรู้สึกอันตรายมากๆเลยไม่แปลกเลยนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นมักจะส่งคนมานะครับจัดการลูฟี่นะครับหรือนะครับตามจับตัวนิโคโรบินเพราะว่าต้องการสิ่งสิ่งนี้นี่แหละสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดนะครับความสามารถในการอ่านโพนิกิฟของโรบินก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเก้าเหตุผลหลักๆเลยนะครับว่าทำไมการฝั่งรัฐบาลโลกนั้นต้องหวาดกลัวนะครับในตัวของจักรพรรดิลูฟี่นะครับจากที่ก่อนหน้านี้มักจะมองว่าลูฟี่นั้นเป็นเด็กกระโหลงโป่งๆนะครับเป็นเด็กน้อยนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับเรียกว่าผงาดงำค้ำโลกเลยแหละครับก็คือแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับและแน่นอนพวกเขานั้นต้องหาวิธีทางในการขจัดลูฟี่ไปให้ได้นะครับก็ต้องไปรอดูในอนาคตแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับคิดว่านะครับมีเหตุผลไหนอีกที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นต้องหวั่นกลัวในตัวของลูฟี่ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ